อ่าเรามาพามาชม หนูสายพันธุ์เชียงรายเออเชียงรายเลือดร้อยของที่ฟาร์มเรานะครับ นะครับตอนนี้เจ้าเจ้าบัวขาวนะครับ เจ้าบัวขาวนะครับ เจ้าบัวขาว ตอนนี้ตอนสิบเดือนอายุสิบเดือนเขาเกือบถึงสองกิโลนะครับ แล้วอันนี้ผมเอามาลงผสมนะครับ ตอนนี้แล้วก็ควบคุมน้ำหนักเขาเขาก็จะอยู่ที่ประมาณโลห้าโลหกนะครับพี่เอาถังถังมาวางนี่กันเอาถังมาวางนี่กัน เอาถังถังดำนี่นะครับ เอาวางบนอะไรมันจะไปไหนเออเออ นะครับเอาไว้เนี่ยครับเขาไม่ไปไหนครับนะครับเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆเอาวางใกล้ๆครับนะครับ นะครับ หนูเชื่องครับตัวนี้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกป้อนนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ลูกป้อนนะนะครับ นะครับ ไม่ใช่ลูกป้อนนะครับ อันนี้เขาก็นะครับ มาดูหนูเชียงรายนะครับ ลักษณะขนนะครับ จะหนูดูหนูไอ้ แก่กับไม่แก่ดูยังไงนะครับ ดูขนดูที่ขนเขานะครับ ถ้าหนูแก่นี่ขนจะห่างๆนะครับขนจะห่างๆอันนี้ขนเขาจะเรียบๆอยู่นะครับเนี่ยเขาลูบลูบลูบเล่นรูปอะไรเขาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ดูโคนหางเขานะครับนะครับโคนหางเขานะครับนะครับ โคนหางเขาใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะครับนะครับโคนหางเขาใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ นะครับ ใหญ่นะครับนะครับ ถ้าหนูแก่นี่ สังเกตได้เลยนะครับ แก่นี่ควรจะห่างแล้วก็จะมี อ่า จะมีที่ว่าอะไรนะ มันจะมาห่างๆครับ มันจะไม่ไม่อันนี้รู้ว่าขนจะแก่นะครับนะครับผม ตอนนี้ก็สิบเอ็ดเดือนนะครับนะครับสิบเอ็ดเดือนจะเข้าปีแล้วนะครับ จะควบคุมน้ำหนักเขาไว้นะครับ ควบคุมน้ำหนักเขาไม่ให้เขาเกิน อ่าประมาณโลเจ็ดโลแปดนะครับ เอาโลห้าโลหกเนี่ยกำลังดีครับนะครับผม ตัวนี้ชื่อเจ้าบัวขาวบัญชาเมฆครับ อีกบ่อหนึ่งนี่ จะชื่อว่าไอ เจ้ารถถังจิตเมืองนนท์นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาเจ้ารถถังรถถังให้ดูนะครับ ครับเราเก็บตัวนี้ก่อนครับ <laughs> ยกไปเลยพี่ไม่ต้องหนีบมันเลยเออยกไป นะครับตัวใหญ่มากครับตัวเนี้ยใหญ่อ้วนครับหนูเชียงรายนะครับ นะครับ อันนี้หนูสายเชียงรายเลือดร้อยนะครับนะครับ พัฒนาจากมาจากหนูดักหนูป่านะครับ ผม ไม่ได้ทำลูกป้อนนะครับพวกนี้นะครับ พยายามเล่นกับเขาบ่อยๆลูบกับเขาบ่อยๆนะครับนะครับผมเขาจะเชื่องเองนะครับ ผมเคยทำลูกป้อนแล้วผมไม่มีเวลาครับต้องนั่งรถโครถเข็นเนี่ย ไอ้บอพุ่นอันนี้มันคลอดบอบอที่สามครับ อ่าเราพามาดู อ่าเจ้าเจ้ารถถังนะครับ เจ้ารถถังจิตเมืองนนท์นะครับ ไอ้ตัวนี้แชมป์แชมป์วันซีรีส์นะครับ <laughs> แชมป์วันซีรีส์นะครับนี่ขึ้นมาแล้วกำมันยกมาเลยเด้อ กำหางมันยกมา ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ลูกเอ่อตัวนี้ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นกับเขานะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเจ้าบัวขาวนี่เล่นกับเขาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าก็อยู่ใกล้นะครับนะครับ แต่ตัวนี้ก็เมื่อก่อนก็โลแปดโลเก้าเหมือนกันนะครับ แต่มาดูอันนี้ อันนี้หนูปีกว่านะครับ ดูสังเกตดูหนูปีกว่านะครับขนเขาจะแดงๆเนี่ยครับนะครับ หนูปีกว่าแล้วหางสังเกตแล้วหางเขาจะขาวๆนะครับ เนี่ยสังเกตขนเขาจะไม่ได้เรียบมันๆนะครับขนออกจากห่างๆนะตัวนี้ก็ปี ปีกับอีกสองเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ
ส่งของส่งของ
นะครับ ผมเนี่ยอันนี้อ่าเจ้า เจ้าอันนี้ครับนะครับ นะครับเนี่ยนี่คือสายพันธุ์หนูเชียงรายนะครับ
มีคนมาส่ง
ก็ คลิปนี้ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับพ่อแม่พันธุ์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ